สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมา unbox บอนสีนะคะ มาดูกันว่าวันนี้บีสั่งบอนสีอะไรมานะคะ บอนสีต้นนี้บอกได้เลยว่าเป็นบอนเก่า บอนเก่าแล้วก็เลี้ยงยากนะคะ ใบ้ให้ใบ้ให้ เป็นบอนเก่าและเลี้ยงยาก เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะเป็นอะไรนะคะ เขาบอกว่า บอนสีต้นนี้เป็นบอนสีปราบเซียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปราบเซียนยังไง <laughs> หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าบอนสีบางต้นน่ะเลี้ยงยากมาก เลี้ยงยากโตยาก แล้วก็เป็นบอนที่ปราบเซียนนะคะ โอเค วันนี้บีจะพามา unpack ต้นนี้กันนะคะ ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน <laughs> โอเค มาเลย คือบีอยากได้ต้นนี้มานานแล้ว ด้วยความที่ได้ยินชื่อเสียงของเขาว่าเขาเป็นบอนที่เลี้ยงยากโตช้านะคะ แล้วก็เคยมีรายการจัดประกวดเฉพาะบอนสีต้นนี้ด้วยนะคะ ที่ กรุงเทพที่สวนสวนหลวงหรือที่ไหนไม่ใช่สวนหลวงหรอกที่ไหนสักที่หนึ่งในกรุงเทพนะคะ เขาก็เคยแบบว่าจัดประกวด บอนสีต้นนี้ นี่ ต้นนี้นะคะชื่อว่า สมภารคงนะคะ นี่สมภารคง สมภารคงก็เป็น บอนที่ไซส์เขาจะไม่โตมากนะคะ เขาจะไซส์แบบว่า เป็น compact อะค่ะ เป็นไม้ compact ที่แบบว่าเลี้ยงโตยากมาก แต่ว่าความสวยของเขาคือเขาเป็นไม้ป้ายนะคะ คือพื้น พื้นเขาจะเป็นสีเหลือง แล้วก็เขาจะป้ายสีแดงนะคะ ด้วยความที่ ขึ้นชื่อเรื่องไม้เหลืองอะมันก็จะโตช้าอยู่แล้วแหละ แต่คือ สมภารคงเนี่ย มันเป็นบอนที่เก่ามากตัวหนึ่งนะคะ ที่ที่ยังถือว่าราคายังดี แล้วก็ทำจำนวนยาก นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้บีแบบอยากมีนะคะ อยากสะสมอยากลองเลี้ยงดู เพราะว่า อ่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ เราต้องเอามาเลี้ยงเองเนาะ บางคน บางคนแบบว่า อ่า บอกว่าถ้าถ้าคุณแบบอยากเป็น คนที่ปราบเซียนนะคะ คุณต้องลองเอาสมภารคงมาเลี้ยง บีก็เลยต้องเอฟมาลองดูนะคะว่าจะปราบเซียนยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า ต่อไปอ่ะเขาจะโตยังไง แล้วก็บีก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ หลังจากที่บีเอามาเลี้ยง ประมาณเดี๋ยวรอดูหนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนหลังจากที่บีเอามาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพัฒนาการของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้จะบอกว่า unpack ยากมาก คือ ปัญหาของ บอนสีที่เลี้ยงยากพวกนี้อ่ะหนึ่ง ถ้าถ้าเขาเป็นบอนสีเหลืองอ่ะ มันจะโตช้าอยู่แล้วนะคะ ซึ่งสมพันธ์คงอ่ะเขาเป็นบอนเหลืองนะคะ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเขาจะเป็นพื้นเขาอ่ะ พื้นเขาจะเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็ป้ายแดง ยิ่งถ้าเป็นบอนป้ายอ่ะ บางตัวมันจะโตช้ามาก อย่างเช่นพวก รัศมีเงิน พวกอัปสรสวรรค์ พวก อ่าพรหมพิมานอย่างเงี้ย บางทีก็โตช้านะ อืม นี่มาแล้วก็จะมีใบเหี่ยวบ้างนะคะ ไม่เป็นไร นี่นะคะ น่ารัก ทีแรกบีนึกว่าจะไซส์ใหญ่กว่านี้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเลี้ยงเอานะคะ ดูว่าเขาจะปราบเซียนแค่ไหนนะคะสำหรับบอนสีต้นนี้นะคะ อาจารย์คงค่ะ